สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับผมอุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล คลิปนี้มาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของลิเวอร์พูลที่จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับหรือนัดแรก ส่วนคู่แรกเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปแบบสุดมันนะครับ4-3 ทั้งที่ เรือใบสีฟ้าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีช่วงเวลาที่ยิงห่าง มาดริด2ประตูถึง3ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น 2-0 ก็โดนมาดริดไล่มา 1-2 ทิ้งไป 3-1 ก็ถูกมาดริดไล่มา 2-3 ทิ้งไป 4-2 ก็ถูกมาดริด ตีตื้นมาเป็น 4-3 ก่อนที่จะจบไปด้วยสกอร์นี้นะครับเดี๋ยวไปวัดกันต่อเลข 2 ในบ้านของเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวซึ่งจะเล่นกันในคืนวันพุธที่4 พฤษภาคมเข้าเช้าวันพฤหัสที่5 ตี 2นะครับส่วนคืนนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลบ้างนะครับที่จะลงสนามพบกับอีกหนึ่งทีมจากตัวแทนลาลิก้าสเปนครับเรียกว่ารอบรองปีนี้เป็นการดวลกันระหว่าง สเปนกับอังกฤษโดยแท้จริงนะครับซึ่งนัดแรก ซึ่งคู่แรกนะครับก็เป็นฝั่งอังกฤษที่เฉือนชนะไป อย่าลืมนะครับฟุตบอลยุโรปนะครับชิงแชมป์สโมสรยุโรปปีนี้ไม่มีกฎ away goal นะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก3ถ้วย ในปีนี้ไม่มีกฎ away goal นะครับ2นัดใครยิงประตูได้มากกว่าใน90นาทีเข้ารอบ นะครับถ้าสกอร์ยังเท่ากันก็ต่อเวลาพิเศษออกไปแล้วก็ ถ้าหากยังเท่ากันอีกก็ยิงจุดโทษนะครับก็ประมาณนี้สวัสดีพี่กสิเดชนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปคุยถึง 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงผื่นคันต่างๆนะครับเพียงแค่ก้อนละ29 บาทสนใจสอบถามนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ0929707118ฝากไว้ด้วยส่วนฟุตบอลก็มาลุยกันนะครับอันดับแรกก็ต้องพาเพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปดูเกมล่าสุดที่ทางลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ชนะไปแบบ ต้องบอกว่า ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเกมกับบียาร์เรอัลคืนนี้เนี่ยผมฟันธงไปแล้วนะครับว่าให้ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะ ชนะบียาร์เรอัลได้2-0นะครับก่อนที่จะไปดูเราลองย้อนไปดูนะครับเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์นะครับ 11 ตัวจริงมีอาริซอนนะครับฟานไดมาติปเทรนต์อาโนโรเบอร์สันนะครับกองกลางใช้ฟาบินโยเกอิต้าเตียโกนะครับข้างหน้าใช้ซาร่ามาเน่แล้วก็ดิโอโกโชต้านะครับส่วนคนที่โดนถอดออกไปนะครับก็มี โชต้ามีมาเน่แล้วก็มีนาบีเกต้านะครับ โดยเฉพาะในช่วงนาทีที่ 60 ก็คือนาบีเกต้ากับซาดิโอมาเน่นะครับโดนถอดออกไปแล้วให้ดิวอกโอริกี้กับหลุยส์ดิอาส ลงมาเล่นแทนนะครับส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ลงมาในช่วงท้ายแทนดิเอโกโชต้านะครับ ถ้าเราดูจากการ เปลี่ยนตัวนะครับการจัดทัพและเปลี่ยนตัว ของเกม คู่ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็พอจะเดาเคล้าลางได้บ้างนะครับว่าเกมคืนนี้ที่จะเจอกับบียาร์เรอัลเนี่ย JK จะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดไหนนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับผู้รักษาประตูก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของอาริซอนเบเกอร์นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แบนยังไงถ้วยนี้ถ้วยใหญ่พี่ใหญ่พ่อหมีของเราก็ยังต้องจองมือหนึ่งต่อไปนะครับกองหลังครับ มาติป นะครับเล่นมาแล้ว2เกมนะครับรวมถึงเกมกับแมนยูในช่วงเกมกลางสัปดาห์ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับเพราะนั้นก็ถึงคิวของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเจ้าพ่อลูกนิ่งแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือเปล่านะครับสำหรับโกนาเต้โมงติดต่อกันมาให้กับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะ ลงเล่นเป็นตัวจริงเมื่อไหร่มีประตูมาฝากแฟนๆเดอะค็อปเมื่อนั้นก็หวังว่า เจ้าคิงคองนะผมตั้งฉายาให้ไม่รู้คนอื่นคิดเห็นผมหรือเปล่านะครับเจ้าคิงคองแห่งค่ายแอนฟิลด์นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็น่าจะได้โอกาสลงสนามคู่กับเฟคิลฟานไดนะครับ แบ็กซ้ายขวาคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คอตตาซิมิกัสก็คงต้องรอโอกาสที่ข้างสนามเป็นแอนดรูโรเบอร์สันที่ ยิงประตู เปิดหัวให้กับลิเวอร์พูลที่ชนะเอเวอร์ตันมาในเกมล่าสุดนะครับฝั่งขวายังคงต้องเป็นเทรนต์อาร์โนนะครับเอาจริงๆเกมนี้เนี่ยเล่นที่แอนฟิลด์นะครับถ้าหากว่า JK มองว่า มันจะมีโอกาส พลาดยากนะครับก็อาจจะ ปล่อยคอตตาซิมิกัสลงมาเล่นก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปก็ค่อยให้ร็อบโบเล่นแบบ 2-3 นัดติดอะไรเงี้ยก็มีสลับเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ rotation รักษาความฟิตก็เป็นได้นะครับถ้าแบ็กซ้ายเป็นคอตตาซิมิกัสเนี่ยก็อย่าเซอร์ไพรส์เลยแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกก็ขอเป็นแผง back four ชุดนี้นะครับก็คือฟานไดโกนาเต้เทรนต์อาร์โนแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันนะครับกองกลางนะครับ มีปัญหาในส่วนไม่ใช่มีปัญหาตัวทีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเกมกับแมนยูนะครับนาบีเกต้าลงมาฟาบินโยแล้วก็เตียโกอาคันทาราเพราะนั้นเกมคืนนี้นะครับเฮนเดอร์สันที่ถูกส่งลงมาช่วงท้ายเกม กับเกมเอเวอร์ตันนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ร่วมกับฟาบินโญแล้วก็ติอาโกอาคันทาร่านะครับก็เป็นไปได้นะครับหรือ ถ้า JK คิดว่าสภาพร่างกายของเตียโก้นะครับลงเล่นตัวจริงมาหลายๆเกมอย่างเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับก็เล่นเต็มแมตช์เลยเล่นจนจบเกมเลยนะครับก็มีโอกาสที่อาจจะ drop เตียโก้เป็นตัวสำรองก็ได้นะครับแล้วก็เป็นแผงกองกลางที่ประกอบไปด้วย เฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็นาบีเกตาก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับแต่ว่า ชุดแรกที่ผมเลือกขอเป็นเฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็เตียโก้คันทาร่าแล้วกันนะครับ ส่วนหน้า3ครับ กองกลางตัวกองหน้าตัวกลางเนี่ยนะครับเดียโก้โชต้าเล่นเกือบจบเกม ที่แอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกล่าสุดกับเอเวอร์ตันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว JK ก็เปลี่ยนออกนะครับให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาปิดเกม แต่ว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยนะครับโดนถอดออกตั้งแต่นาทีที่ 60 มันก็หมายความว่านะครับเกมคืนนี้ยังไงเสียนะครับซาร่ากับมาเน่ แน่ๆลงมาแน่นอนนะครับใน 3 ประสานแดนหน้าส่วนอีกหนึ่งครับโชต้าเล่นเกือบเต็มเกมกับเอเวอร์ตัน ก็คงต้องถอยให้กับหลุยส์ดิอาซครับนะส่วนโรเบโตฟิมิโนจะกลับมามีชื่อในเกมนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวต้องรอรุ้นนะครับเพราะนั้นสรุป 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลตามที่ผมเดาใจ JK นะครับก็จะมีทางด้านของอลิสันเบเกอร์นะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีฟานไดโกนาเต้เทรนต์อาร์โนแล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับกองกลางใช้เฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็เตียโกอาคันทรานะครับหน้า 3 เป็นซาร่ามาเน่แล้วก็หลุยส์ดิอาสนะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือแบ็กซ้าย JK อาจจะ ต้องการพักโรเบอร์สันบ้างนะครับแม้ว่าจะได้ยิงประตูได้เกมล่าสุดแต่เรามีโปรแกรมแน่นๆให้เล่นแล้วคอสตาซิมิกัสเองก็มีแอสซิสต์มาฝากแฟนๆลิเวอร์พูลอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะนั้น ฝั่งซ้ายเนี่ยเอาใครลงผมก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับลงได้นะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็คือกองกลางอย่างเตียโก้นะครับที่ลงเล่นติดๆกันมาหลายแมตช์ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีว่ามักจะมีเรื่องของปัญหาสภาพร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโดนเล่นทีๆถ้าเกิดโดนเข้าปะทะหนักๆจังๆนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงในแดนกลางคือให้เตียโก้รอที่ข้างสนามเดี๋ยวประมาณสักนาทีที่60ถ้ามันดูเกมตื้อๆตึงๆไม่ดีขึ้นก็ค่อยเปลี่ยนก็เป็นได้นะครับเป็นได้อย่า ไม่ถือว่าอยู่เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่งของ บียาร์เรอัลเองเนี่ยนะครับแน่นอนครับผมไม่ได้ตามดูเลยนะครับ บียาร์เรอัลรู้สึกว่าใน ลีกเนี่ยอยู่ถึงอันดับ7นะครับอยู่ถึงอันดับ7คาดการณ์นะครับตามที่สื่อเขาวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับก็มีอย่างผู้รักษาประตูนะครับเป็นรูรี่นะครับ กองหลังก็มีฟอยนะครับมีอัลบิโอนฟอยนี่ก็คือน่าจะเป็นอดีต นักเตะของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ มีฟอยมีตัวเก๋าอย่างอัลบิโอนนะครับมีเปาตอเรสมีอัลฟองโซนะครับ กองกลางก็จะเป็นพวกปาเรโคเปน่านะครับแล้วก็ ทิกเปรอสนะครับ หน้า 3 ก็จะเป็นพวกแดนจูมานะครับที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอยู่นะครับรวมถึง DR แล้วก็ ชีคูซีนะครับอ่ะนี่ก็เป็น รายชื่อคร่าวๆฝั่งของผู้มาเยือนแล้วกันนะครับระยะหลังนะครับการเจอกันระหว่าง JK กับอูไนอาเมรี่ ดูสถิติที่สื่อเขาเอามาฝากกันสักนิดหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลเจอกับบียาร์เรอัลเนี่ยในยูโรปาลีกนะครับก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ลิเวอร์พูลชนะที่แอนฟิลด์ 3-0 ส่วนบียาร์เรอัลก็ชนะ ที่บ้านของตัวเองเนี่ย 1-0 นะครับ น่าจะเป็นปีที่ JK มาคุมหรือเปล่านะครับปีแรกนะครับที่มาคุมแล้วก็พาลิเวอร์พูลเข้าชิงกับเซบีย่านะครับ แล้วก็ ส่วนสถิติการเจอกันนะครับระหว่างเจนครอปกับอูไนเอเมรี่นะครับก็คงจะ เป็นการเจอกันใน นัดที่ JK เคยแพ้เซบีย่า 1-3 นะครับปีแรกที่มาคุมลิเวอร์พูลแล้วเข้าชิงยูโรปาลีกแพ้เซบีย่า 1-3 นะครับก็ยุคของอูไนเอเมรี่คุมแล้วหลังจากนั้นอูไนเอเมรี่ก็ มีการ ไปคุมปารีสแล้วก็มาคุมอาร์เซนอลนะครับก็มีการเจอกันกับ JK รวมทั้งหมดเนี่ยเจอกัน 5 ครั้ง นะครับเป็น JK ชนะไป 3 นะครับอูไนเอเมรี่ชนะไป 1 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งซึ่งการ แพ้ของ JK ต่ออูไนเอเมรี่นั้นน่าจะเป็นนัดชิง เซบีย่านัดชิงกับเซบีย่า 1-3 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนสกอร์ที่ผมฟันธงนะครับฟันธงไปแล้วเมื่อวานนี้ให้ลิเวอร์พูลชนะ2-0นะครับรูปแบบการเล่นคงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันมากนะครับคุยกันแบบ ชาวบ้านชาวบ้านตามภาษาคนดูฟุตบอลเนี่ยก็มองว่าบียาร์เรอัลเป็นทีมที่ ปีนี้ในลีกไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ได้เล่นสโมสรยุโรปเลยถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านลิเวอร์พูลเข้าชิงไปลุ้นแชมป์ได้ นะครับเพราะว่าอยู่อันดับ 7 ของลาลิก้าสเปนนะครับมีคะแนน ที่จะต้อง ดิ้นรนในช่วงโค้งสุดท้ายของลาลิก้าเพื่อทำคะแนนติดพื้นที่ยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ตามส่วน top four ไม่ต้องไปหวังแล้วนะครับเพราะด้านบนมีทั้งมาดริดบาร์ซ่าเซบีย่าแอตมาดริด นะครับรวมถึงเรอัลโซซิดัดรู้สึกว่าจะอันดับดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นอูไนเมรี่ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มและเกมเนี่ยก็คงจะออกมาในลักษณะที่ อึดอัดอึดอัดนะครับรูปแบบการเล่นให้เพื่อนๆลองนึกถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลเจอกับทีมรองบอลที่มาตั้งรับลึกแน่นรอสวนกลับ นะครับไม่ว่าจะเป็นเจอเอเวอร์ตันล่าสุดหรือเกมก่อนหน้านั้นนะครับที่เจอกับเบิร์นลี่เจอกับ ใครล่ะที่แบบเป็นทีมเล็กๆแล้วแบบมาตั้งรับนะครับตั้งรับลึกเล่นด้วยความอดทนไม่รีบร้อนที่จะเอาประตูขอแค่อย่าเสียเอาไว้ก่อนนะครับเนี่ยมันอยู่ที่กองหน้าของลิเวอร์พูลว่าจะมั่นอกมั่นใจขนาดไหนแต่ถ้าดู จากเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตันแล้วก็ต้องบอกว่าหงแดงเกมรุกพกพิกัด พกความมั่นใจมาเต็มพิกัดนะครับโดยเฉพาะการเล่นต่อหน้าแฟนๆที่ แอนฟิลด์นะครับ เสียงของบุคคลผู้เล่นคนที่ 12 ที่แอนฟิลด์ก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีกำลังใจดีไม่ดีก็อาจจะยิงทะลุเกิน 2 ลูกตามที่ผมคาด แต่ที่ผมฟันธงเอาไว้ 2 ลูกเนื่องจากว่านะครับมันก็คงจะมาในลักษณะที่ลิเวอร์พูลครองบอลบุกใส่ นะครับถ้าหาโอกาสได้เร็วจบสกอร์ได้เร็วก็อาจจะมีไหล แต่ถ้าเกิดมันออกมาในลักษณะคล้ายๆกับเกมกับเอเวอร์ตันคือบุกเยอะแต่หาโอกาสยิงไม่ค่อยได้ แล้วก็โดนผู้เล่นของบียาร์เรอัลพวกตัวรุกพวกแดนจูมาพวกใครต่อใครเนี่ยนะครับ สวนกลับมาแล้วได้เสียวอยู่ตลอดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกมของลิเวอร์พูลดูตื้อๆตึงๆไป ซึ่งก็ต้องไปดู รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันด้วยนะครับว่าตรงกลางจะเอาใครลงนะครับ แล้วเมื่อตรงกลางเมื่อเอาใครลงแล้วนะครับจะบู๊กับแดนกลางของบียาร์เรอัลได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าลิเวอร์พูลเน้นๆไม่ติดประมาทนะครับบีบพื้นที่แล้วเล่นได้ตามเกมของตนเอง แม้ว่าจะยากลำบากสักนิดหนึ่งก็น่าจะ ฝ่ามรสุมเอาไว้ได้นะครับ ยังเชื่อว่าคืนนี้ปิดประตูแพ้นะครับ ส่วนจะชนะ หรือไม่แล้วชนะกี่ลูกก็ไปรอลุ้นกันเรื่องกองหน้าจะคมไม่คมนะครับ ก่อนที่เกม พรีเมียร์ลีกกลับมาลิเวอร์พูลจะเล่นเป็นคู่แรก 18:30 น.ไปเยือนสาริกาดงนิวคาสเซิลซึ่ง JK ก็ต้องมองข้ามช็อตด้วยนะครับ ไม่ใช่ลุยเฉพาะเกมนี้อย่างเดียว ต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของผู้เล่นอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เรากินข้าวอาบน้ำนอนหลับพักผ่อนนะครับตีหนึ่งกว่าๆก็ลุกมาอาบน้ำชงกาแฟกินแล้วเดี๋ยวมาเชียร์บอลด้วยกันนะครับกับช่วงพากย์เสียงคู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับลิเวอร์พูลครับท้ายที่สุดก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยเพียงแค่ก้อนละ29 บาทเท่านั้น ท่านใดที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำ 0929707118 มีคำแนะนำดีๆให้ท่านแน่นอนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมสวัสดีครับ